กลับจากท่าตะโกท่านพระครูได้พบกับพระบุญที่ท่านเคยพาไปฝากเรียนบาลีเมื่อหลายปีก่อน หลายปีจนท่านเกือบจะลืม ภิกษุหนุ่มกราบท่านสมภารสามครั้ง แล้วจึงเอ่ยวาจา ผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่ได้เมตตาพาผมไปฝากเรียนบาลีที่บางกอก ท่านหมายถึงคณะห้าวัดมหาธาตุ เรียนจบแล้วหรือ ท่านสมภารถาม จะว่าจบก็ไม่ใช่จะว่าไม่จบก็ไม่เชิงครับ ตอบคล้ายกับจะยั่ว ที่ว่าไม่ใช่ไม่เชิงน่ะ หมายความว่ายังไง ไหน ลองขยายความหน่อยสิ เอ หรือว่าฉันจะแก่เกินไป ถึงได้ฟังคนหนุ่มไม่เข้าใจ พระบุญรีบสนองว่า ไม่แก่หรอกครับหลวงพ่อของผมยังหนุ่มยังแน่น แล้วนี่พวกโยมสาวๆยังแย่งกันส่งปิ่นโตอยู่หรือเปล่าครับ ถามถึงความหลัง ปิ่นตงปิ่นโตอะไร ฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละ งานมากเสียจนไม่มีเวลาที่จะมาขบฉัน นี่เธอเรียนจบหรือยังล่ะ จะได้มาช่วยกัน ก็อย่างที่ผมกราบเรียนไปเมื่อตะกี้นั่นแหละครับ ที่ว่าจะจบก็ไม่ใช่ไม่จบก็ไม่เชิงครับ งั้นก็ลองอธิบายมาสิ นี่ฉันชักจะเวียนหัวแล้วนะ ครับผมจะอธิบายขยายความให้ฟัง หลวงพ่ออย่าเพิ่งเป็นลมวิงเวียนไปซะก่อนนะครับ คนที่เพิ่งมาจากบางกอกได้สามวันว่า แต่ถ้าเธอมัวพูดเล่นลิ้นอยู่อย่างนี้ รับรองว่าฉันเป็นลมแน่ จะพูดอะไรก็รีบรีบพูด อย่าให้เสียเวลา เวลาของฉันเป็นเงินเป็นทองนะ หรือครับแต่สำหรับผมพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเอาเป็นว่าผมยอมเสียตำลึงทองเพื่อหลวงพ่อที่ผมเคารพบูชา คือที่ผมกราบเรียนว่าจบก็ไม่ใช่ไม่จบก็ไม่เชิงนั้นหมายความว่าผมจบแค่ประโยคห้าถ้าจะให้จบอย่างสมบูรณ์ต้องได้ประโยคเก้าผมจึงพูดว่าจบก็ไม่ใช่คือไม่จบประโยคเก้าและที่ว่าไม่จบก็ไม่เชิงนั้นหมายความว่าผมจบประโยคห้าการจะเรียนให้ได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคนั้นยากยังกะเข็นครกขึ้นภูเขาเลยครับหลวงพ่อ ผมก็เลยคิดว่าแค่ประโยคห้าก็พอเพียงแล้วสำหรับพระบ้านนอกอย่างผม พระหนุ่มอธิบายอย่างละเอียดยิบจนเกินความจำเป็น งั้นเธอก็เป็นมหาแล้วนะสิ ต่อไปนี้ฉันก็ต้องเรียกเธอว่าพระมหาบุญใช่ไหม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับพระมหาบุญ ท่านล้อเลียน หลวงพ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิครับแบบนี้ผมก็เขินแย่ พระมหาบุญพูดอายอาย แล้ววิปัสสนากรรมฐานล่ะ เรียนจบไหม ผู้อาวุโสกว่าถามอีก คำตอบเหมือนเดิมครับ คือจะว่าจบก็ไม่ใช่ จะว่าไม่จบก็ไม่เชิง คือว่าถ้าจบก็แปลว่าสามารถบรรลุพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ผมยังไม่บรรลุหรอกครับ ยังอีกไกล แต่ก็เรียนจบหลักสูตรที่จะสอนญาติโยมได้ ตอนหลังๆนี่ท่านอาจารย์มหาหนูกับอาจารย์มหาแพงท่านไม่ค่อยเข้มงวดเท่าไหร่ท่านบอกว่าขอให้เรียนรู้วิธีปฏิบัติพอที่จะสามารถสอนคนอื่นได้ก็พอ ส่วนเรื่องมรรคผลนิพพานนั้นขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละคน ถ้าใครสั่งสมอบรมปัญญามาแต่ชาติก่อนๆ ก็สามารถจะสำเร็จมรรคผลได้ ท่านว่าเรื่องอย่างนี้เป็นปัจจตังครับ มหาหนุ่มชี้แจง ก็ดี ขืนเข้มงวดเหมือนเมื่อก่อน ลูกศิษย์ลูกหาจะพากันหนีหมด สมัยที่ฉันเรียนท่านดุมาก ฉันเกือบจะม้วนเสื่อหนีกลับวัดก็หลายครั้ง ที่ไม่หนีเพราะเห็นแก่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ ท่านเมตตาฉันมาก ทำให้ฉันทนอยู่จนกระทั่งเรียนจบหลักสูตรนี่เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สมภารวัดป่ามะม่วงถามเพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ ตั้งแต่วันที่หลวงพ่อไปท่าตะโกนั่นแหละครับ คลาดกันนิดเดียวเอง พอผมขึ้นเรือมา เด็กฝาแฝดก็บอกว่า หลวงพ่อเพิ่งออกไปกับโยมหล่อสักห้านาทีนี่เอง เด็กคู่นั้นเป็นลูกเต้าเหล่าใครหรือครับ พระมหาบุญถาม ลดเสียงลงด้วยเกรงเด็กชายที่อยู่ในห้องจะได้ยิน หลังจากที่นายสำริดย้ายไปเรียนในตัวจังหวัด เด็กชายคู่แฝดก็ย้ายจากสำนักชีมาอยู่แทนที่เขา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน มีคนเอามาทิ้งไว้ที่หน้าประตูวัด ตั้งแต่ยังแบเบาะ ตอนฉันไปพบน่ะ มดขึ้นแล้ว นึกว่าจะไม่รอด แม่ชีเจียนเขาช่วยเอาไปเลี้ยงไว้ที่สำนักชี และนี่ลูกใครครับ มหาหนุ่มถามอีก ท่านเห็นเด็กชายกับฝรั่งเดินตามท่านพระครูเข้ามาในกุฏิและทำความเคารพท่านแล้ว หากท่านยังไม่มีเวลาจะถามไถ่ เด็กคนนี้คงไม่ใช่ลูกฝรั่ง เพราะหน้าตาไม่เหมือน หนูจำพระรูปนี้ได้หรือเปล่า แทนคำตอบ ท่านพระครูกลับถามและจงใจเรียกเขาว่าหนูแทนที่จะเป็นโยมด็อกเตอร์จำได้ครับ ผมเคยพบท่านตอนมาวัดนี้ครั้งแรกเมื่อเก้าปีมาแล้ว เด็กชายตอบ อะไรนะ หนูน่ะหรือเคยพบอาตมาเมื่อเก้าปีมาแล้ว นี่อาตมาไม่ได้ฟังผิดหรอกนะ ไม่ผิดหรอกครับ ท่านจำด็อกเตอร์กฤษเพื่อนท่านสมภารได้หรือเปล่าครับ ผมนี่แหละ คือด็อกเตอร์กฤษและเด็กชายวัยแปดขวบจึงเล่าเรื่องราวของตนให้มหาหนุ่มฟังตั้งแต่ต้นจนจบ พระมหาบุญหายข้องใจสงสัยเรื่องของเด็กชาย หากก็ยังสงสัยว่าฝรั่งตาน้ำข้าวผู้นี้เป็นใครมาจากไหน จึงถามขึ้นว่าฝรั่งคนนี้เป็นเพื่อนโยมด็อกเตอร์หรือ ท่านคิดว่านายวิโก้พูดไทยไม่ได้จึงเรียกเขาว่าฝรั่ง ซึ่งคนตะวันตกไม่ชอบที่จะถูกเรียกเช่นนั้น ไม่ใช่ครับ ผมเพิ่งจะรู้จักกับด็อกเตอร์กฤษที่นี่ ผมเคยมาบวชอยู่ที่วัดนี้เมื่อสองปีที่แล้วครับ นายวิโก้ตอบ พระมหาบุญออกตกใจที่เขาพูดไทยได้ ดีว่ายังไม่ทันพูดอะไรมากไปกว่านี้ ท่านรู้ว่าเขาไม่ชอบให้เรียกว่าฝรั่ง จึงเอ่ยคำขอโทษ ต้องขอโทษที่อาตมาเรียกโยมว่าฝรั่ง คิดว่าโยมฟังภาษาไทยไม่ออก ที่ไหนได้ พูดไทยชัดราวกับเป็นคนไทย ครับ พอดีผมเป็นอาจารย์สอนภาษาไทย จึงต้องรู้ภาษาไทยเป็นอย่างดี มิฉะนั้นก็จะสอนคนอื่นไม่ได้ วิกโก้เขาเรียนจบปริญญาโท สาขาภาษาไทยจากคณะอักษรศาสตร์ ท่านพระครูบอกพระลูกวัด หรือครับ งั้นก็คงเก่งกว่าผม ไม่ใช่เก่งกว่าเธอคนเดียวหรอก แต่เก่งกว่าคนไทยอีกหลายล้านคนเชียวละ เวลาที่ญาติโยมมีหนังสือมานิมนต์ฉัน วิกโก้เขายังติติงว่าใช้ภาษาผิด เขาไม่ได้เก่งภาษาไทยอย่างเดียวนะ อย่างอื่นก็เก่งด้วย เข้ามาได้ของดีจากเมืองไทย ขณะที่คนไทยเองยังไม่รู้ว่าเมืองไทยมีของดีอะไร ของดีอะไรหรือครับ มหาหนุ่มอยากรู้ นั่นไงล่ะ ขนาดพระก็ยังไม่รู้ว่าเมืองไทยมีของดีอะไร นับประสาคนเป็นคฤหัสถ์ ท่านพระครูตำหนิไกลๆ ของดีอะไรหรือโยม พระมหาบุญถามนายวิโก้ ไม่สนใจข้อตำหนิติเตียนของท่านสมภาร บุรุษจากต่างแดนสบตากับท่านพระครู เหมือนจะขอความเห็นจากท่านว่า ควรบอกหรือไม่ ไม่ต้องบอก เอาไว้ให้ท่านไปคิดเป็นการบ้าน ท่านเป็นถึงมหาปรริญญา ถ้าไม่รู้ก็อายคฤหัสถ์แย่นะสิ จริงไหมวิโก้ ชายหนุ่มเพียงแต่ยิ้ม ไม่กล้าเอออห่อหมกกับพระอาจารย์ ด้วยเกรงว่าพระมหาบุญจะพานโกรธตน ถ้าเช่นนั้นผมจะเก็บไปคิดเป็นการบ้าน เออหลวงพ่อครับ มีจดหมายจากกรมการศาสนามาถึงหลวงพ่อครับ งั้นหรือ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อวานนี้ครับ ผมเป็นคนรับไว้เอง รอเดี๋ยวนะครับ ผมจะไปหยิบมาให้ ผมเสียบไว้ตรงประตู ท่านลุกขึ้นไปหยิบจดหมายที่เสียบไว้ตรงประตูทางขึ้นชั้นบน แล้วนำมาส่งให้ท่านเจ้าของกุฏิ ท่านพระครูเปิดซอง หยิบจดหมายออกมาอ่าน และบอกนายวิโก้ว่า วิโก้ โชคดีอีกแล้ว มีอะไรหรือครับ หนุ่มจากต่างแดนใคร่รู้ กรมการศาสนาเขามีหนังสือมาให้หลวงพ่อ ไปร่วมประชุมพระสังฆาธิการ ที่วัดวชิราลงกรณ์ จังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดนี้ ชื่อเจ้าคุณศีลสารวิสุทธิ์ ท่านระลึกชาติได้ อย่างนั้นหรือครับผมช่างโชคดีเหลือเกิน การวิจัยของผมคงสมบูรณ์แบบที่สุดเพราะนอกจากจะได้ข้อมูลครบทั้งสองเพศแล้ว ยังจำแนกเป็นบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้ด้วย เราจะเดินทางกันเมื่อไหร่ครับ เขาเรียนถาม หลังจากนี้ไปอีกสามวัน คืนเดินทางติดติดกันทุกวัน โยมสาลี่เขาจะว่าเอาได้ โยมสาลี่ไหนครับ นายวิโก้สงกา ก็แฟนวิโก้นะสิ แม้ จากไปสามวันจำแฟนไม่ได้ซะแล้ว นี่แหละนะที่เขาว่า สามวันจากนารีเป็นอื่น ท่านพระครูเย้าลูกศิษย์ เขาชื่อลินลี่ครับหลวงพ่อไม่ใช่สาลี่ นั่นแหละ ลิลลี่กับสาลี่ก็อันเดียวกันเพราะออกเสียงลี่ลี่เหมือนกัน ท่านหาทางออกจนได้ ครับครับเหมือนก็เหมือน งั้นผมขออนุญาตไปดูเจ้าคิมน้อยของผมนะครับ จากไปตั้งสามวันคิดถึงมากผมขอตัวนะครับ เขากราบท่านพระครูและพระมหาบุญแล้วจึงลุกออกไป ท่านครับ ผมขออนุญาตไปนครราชสีมากับท่านด้วยจะได้ไหมครับ เด็กชายวัยแปดขวบขออนุญาต อาตมาน่ะไม่ขัดข้องอะไร แต่พ่อแม่ของโยมเขาคงไม่ยอม ท่านช่วยพูดให้ผมหน่อยครับ นะครับ เขาอ้อนวอน คงไม่เหมาะกระมัง เอาไว้โยมด็อกเตอร์พูดเองดีกว่า นั่นไง เขามากันพอดี แม้ ยังกับรู้ว่าเรากำลังคุยอะไรกันอยู่ น่าแปลกที่บิดามารดาของเด็กชาย เดินเข้ามาในกุฏิตามด้วยบุตรสาวทั้งสี่คน แต่ละคนถือกระเป๋าเสื้อผ้าดูพรุงพรัง แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะมาเข้ากรรมฐาน เห็นหน้าลูกชายคนเป็นพ่อมีอาการดีใจจนออกนอกหน้า รู้สึกคิดถึงตั้งแต่นาทีแรกที่จากกัน ครั้นจะไม่อนุญาตให้เข้ามาก็เกรงใจท่านพระครู ทั้งไม่อยากขัดใจลูกในเวลาเดียวกัน บุคคลทั้งหกกราบท่านพระครูและพระมหาบุญแล้ว ผู้ชายคนเดียวในกลุ่มก็เอ่ยวาจา ผมพาภรรยาและลูกๆมาเข้ากรรมฐานครับ เราจะเดินทางไปอยู่ญี่ปุ่นกันเดือนหน้า ดีแล้วละโยม พากันมาสร้างความดีเอาไว้เป็นทุน คนที่มีทุนสำรองไว้ ย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มี โยมว่าจริงไหม จริงครับ คนที่ไม่มีทุนก็ต้องไปกู้เขา เมื่อกู้ก็ต้องเสียดอกเบี้ย เกิดค้าขายขาดทุน ก็ต้องหาทั้งต้นทั้งดอกมาใช้เขา เตี่ยครับ ผมจะขออนุญาตไปนครราชสีมากับหลวงพ่อ จะได้ไหมครับ เด็กชายถามขึ้นหลังจากไหว้บิดามารดาและพี่ๆแล้ว อย่าไปเลย เตี่ยเป็นห่วง นี่เรามีเวลาปฏิบัติเพียงเจ็ดวัน หลังจากนั้นก็เตรียมตัวเดินทาง ยังมีเรื่องที่จะต้องจัดการให้เสร็จอีกหลายเรื่อง อย่าไปเลยนะ เตี่ยขอร้อง เชื่อเตี่ยเขาเถอะหนู ปฏิบัติอยู่ที่นี่แหละ อาตมาจะให้พระมหาบุญช่วยสอนให้เป็นพิเศษ อย่าขัดใจเตี่ยเขาเลยนะ ท่านพระครูรู้ว่าหากเด็กชายไปกับท่าน บิดาของเขาก็จะกังวลจนไม่เป็นอันปฏิบัติ ครับ ผมไม่ไปก็ได้ เด็กชายยินยอมแต่โดยดี พยายามปลอบใจตัวเองว่า บัดนี้เขาคือเด็กชายวัยแปดขวบ ไม่ใช่ด็อกเตอร์กฤษเพื่อนเก่าของท่านพระครู ดีแล้วละหนู ผู้ที่จะเจริญในธรรม ต้องเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ภาษาบาลีเรียกว่า โสวจัสสตา เป็นอุดมมงคลข้อหนึ่งในสามสิบแปดข้อที่พระพุทธองค์ตรัสสอนแก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย หมายความว่าอย่างไรคะหลวงพ่อ เป็นเทวดาก็ยังต้องมาให้พระพุทธเจ้าสอนหรือคะ พี่สาวคนโตของเด็กชายถามอย่างสนใจ ถูกแล้วหนู เพราะเทวดาก็ยังมีกิเลส ยังไม่หลุดพ้น เทวดามีจริงหรือคะ พี่สาวคนรองถามบ้าง มีสิหนู ที่วัดนี้ มีเทวดาสิงสถิตอยู่ที่ต้นพิกุลหลังโบสถ์ แต่ตอนนี้ท่านกลับสวรรค์ไปแล้ว เอาไว้มีเวลาหลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง หลวงพ่อคะ พระพุทธเจ้าสอนอะไรให้เทวดาคะ สอนเหมือนกับที่สอนมนุษย์หรือเปล่าคะ พี่สาวคนโตถามอีก เอ อันนี้หลวงพ่อก็ไม่ทราบ เพราะไม่เคยเห็นตอนที่พระองค์ทรงสอน ท่านพระครูตอบยิ้มยิ้ม คนฟังพากันหัวเราะชอบใจ แล้วหลวงพ่อทราบได้อย่างไรคะว่าพระองค์ทรงสอนเทวดา ก็หลวงพ่ออ่านคัมภีร์น่ะสิ แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรคะว่าสิ่งที่คัมภีร์บอกนั้นจะตรงกับความจริง หญิงสาวถามอีก อันนี้ก็ต้องอาศัยศรัทธา โดยเฉพาะศรัทธาในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ที่เรียกว่า ตถาคตโพธิศรัทธา ต้องมั่นใจในพระองค์ว่า ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ คือเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงพระคุณทั้งเก้าประการ ตรัสธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดี ทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์คือเราทุกคนนี้ หากฝึกตนด้วยดี ก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่างแล้ว ที่ว่าทรงพระคุณทั้งเก้าประการนั้นมีอะไรบ้างคะ อันนี้อยู่ในบทสวดพุทธคุณยังไงล่ะ พุทธคุณอะไรหรือคะ หญิงสาวถามด้วยไม่เคยสวดมนต์ แล้วกัน ไม่รู้จักพุทธคุณหรือ ก็อิติปิโสไงล่ะ อิติปิโสเป็นยังไงคะ คราวนี้ท่านพระครูถึงกับเกาศีรษะ แล้วจึงหันไปเล่นงานคนเป็นพ่อแม่ว่า โยม นี่ไม่เคยสอนลูกสวดมนต์เลยหรือ อิติปิโสก็ยังสวดไม่ได้ ไม่เคยครับ ไม่เคยค่ะ สองสามีภรรยาตอบพร้อมกัน ถึงว่าสิ ลูกๆถึงสวดมนต์ไม่เป็นกัน ว่าแต่ว่าโยมสองคนน่ะสวดมนต์เป็นหรือเปล่า ไม่เป็นครับ ไม่เป็นค่ะ คนทั้งสองตอบเสียงอ่อย เอาละเอาละไม่เป็นไร ตั้งต้นใหม่ก็ยังไม่สาย พระมหาบุญช่วยจัดการเรื่องนี้ด้วยนะ ขอมอบหมายหน้าที่ให้เลย ครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด หลวงพ่ออย่าได้ห่วงเลยครับ มหาหนุ่มรับคำหนักแน่น หลวงพ่อคะ หนูยังอยากทราบเรื่องพระพุทธเจ้าสอนเทวดาค่ะ หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบหนูเลยว่าพระองค์สอนอะไรให้เทวดาและสอนตอนไหน พี่สาวคนโตของเด็กชายทวงถาม ในคัมภีร์บอกว่าเวลาเที่ยงคืน แต่เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นพิกุล บอกหลวงพ่อว่า เวลาเที่ยงคืนกับหนึ่งนาที ซึ่งเป็นเวลาที่พวกเทวดาเขาสวดมนต์กัน หลวงพ่อฟังแล้วก็รู้สึกว่าเข้าเขา คือตรงกับที่ในคัมภีร์บอกไว้ หนูรู้ไหมว่า ในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่นั้น ทรงปฏิบัติพุทธกิจวันละกี่เวลา ไม่ทราบค่ะ หญิงสาวตอบ นั่นสิ หลวงพ่อก็รู้ว่าหนูไม่ทราบ แล้วหลวงพ่อถามทำไมล่ะคะ หรือว่าหลวงพ่อจะแกล้งให้หนูเสียหน้า หล่อนตัดพ้อต่อว่า หนูจะคิดอย่างนั้นก็ได้ หลวงพ่อชอบแกล้งคน แกล้งเพื่อให้เขาเก่ง ถ้าไม่ถูกแกล้ง ก็จะไม่เก่ง ท่านพระครูให้เหตุผล งั้นหนูก็ยินดีให้หลวงพ่อแกล้งค่ะ เพราะหนูอยากเก่ง ดีแล้ว ถ้าเช่นนั้น หลวงพ่อก็จะเฉลยให้ฟัง พุทธกิจที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเป็นประจำในแต่ละวัน มีห้าอย่าง คือหนึ่ง ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะ เวลาเช้าเสด็จบิณฑบาต สอง สายันเหธรรมเทศนัง เวลาเย็นทรงแสดงธรรม สาม ปโทเส ภิกขุโอวาทัง เวลาค่ำประทานโอวาทแก่เหล่าภิกษุ สี่ อัฏฐรัตเตเทวปัญหนัง เที่ยงคืนทรงตอบปัญหาเทวดา ห้า ปัจจุเสวะคะเต กาเลภัพพาภัพเพ วิโลกนัง จวนสว่างทรงตรวจพิจารณาสัตว์ที่สามารถ และไม่สามารถบรรลุธรรม อันควรจะเสด็จไปโปรดหรือไม่ ที่กล่าวมานี้ คือพุทธกิจที่ทรงปฏิบัติทุกวัน เว้นเสียแต่จะทรงพระประชวรจนไม่สามารถปฏิบัติได้ ทรงลำบากนะคะ เป็นพระพุทธเจ้า นึกว่าจะสบาย ที่แท้ก็ลำบากกว่าคนธรรมดาเสียอีก ลำบากสิหนู เพราะทรงทำความดี จำที่หลวงพ่อสอนนะหนูนะ จำไว้เลยว่าการสร้างความดี ต้องลงทุนด้วยความลำบาก ถ้าสร้างความชั่ว ถึงจะลงทุนด้วยความสบาย คนที่นอนสบาย กินสบายน่ะ กำลังสร้างความชั่ว โดยไม่รู้ตัว หลวงพ่อเองก็ลำบากมาตลอด ชีวิตไม่เคยสบายกับเขาเลย เพราะหลวงพ่อสร้างความดี แต่ถึงจะไม่สบาย แต่ก็มีความสุขนะ สุขใจยังไงล่ะ สุขใจที่ได้สร้างความดีให้กับชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ คนเราเกิดมาต้องสร้างความดีนะหนูนะ คนที่เกิดมาสร้างความชั่วนั้น เขาเรียกว่าพวกหนักแผ่นดิน